สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นก็ย้ำกันเหมือนเดิมนะว่านี่เป็นดวงรวมนะคะ เป็นพลังงานรวมเป็น general reading อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้แต่คลิปนี้เป็นดวงทั่วไป ดังนั้นมันอาจจะยังไม่ตรงกับพลังงานของเราในรอบนี้ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ ขอเริ่มต้นกันที่คนโสดเช่นเคยค่ะ ชาวกรกฎ คนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้กำลังจะ lucky in game หรือเปล่า หรือว่ากำลังจะ lucky in love หรือมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเป็นพิเศษไหมในกรณีของคนโสดขอดูหน่อยค่ะ คนโสดชาวกรกฎในช่วงนี้อาจจะยังต้องโสดไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะไพ่ความรักยังไม่เห็นเลยนะคะ ยังไม่เด่นเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นก็คือในช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกนะคะว่า อุปสรรคมันอาจจะเยอะนิดนึงในช่วงนี้สำหรับชาวกรกฎหลายๆคนเนาะรู้สึกเหนื่อยใจนะคะรู้สึกเครียด รู้สึกว่าเราต้องสู้ลำพัง หรือบางคนเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง เราอาจจะไม่ใช่คนที่ต้นทุนเยอะนัก หรือว่าเราอาจจะไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีต้นทุนที่ทำให้เราแบบไม่ต้องดิ้นรนนะคะ หรือบางคนมาจากครอบครัวที่โอเคแหละ แต่เราก็อยากจะพิสูจน์ตัวเอง อยากจะดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่อยากจะขอความช่วยเหลือใคร เราเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีของเราอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่อุปสรรคจะค่อนข้างมากนะคะไพ่บอกว่าอย่าท้อนะ อย่าท้อนะคะ ให้ เส้นทางที่คุณเดินอยู่ในตอนนี้มันเป็นเส้นทางที่เหมือนกับ ในวันนี้มันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเหมือนเราถางหญ้า เราอาจจะต้องก้มหน้าก้มตาถากถางถากถางถากถางเพื่อให้ ถึงวันหนึ่งที่เราสำเร็จแล้วอะเราจะมองเห็นว่าโอ้นี่คือพื้นที่ว่างที่มันพร้อมและสำหรับที่เราจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะเวลานี้มันอาจจะเป็นเวลาที่คุณอาจจะกำลังจะต้องบุกเบิกอะค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องบุกเบิกเราจะต้องสู้แล้วอย่าหวังพึ่งใครเพราะว่าดวงคุณอะมันพึ่งคนอื่นไม่ได้มันพึ่งได้แต่ตัวเองจริงๆนะคะอย่ามัวนั่งแต่พอโชคชะตาว่าไม่มีใครช่วยเราเลยทำไมไม่มีใครมาอุ้มชูไม่มีใครมาเห็นใจขอความช่วยเหลือใครไม่มีนะคะไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่อเราถูกลิขิตมาให้แกร่งให้เข้มแข็งนะคะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะขอให้คุณต่อสู้อุปสรรคใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ขอให้เชื่อว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของมันจะคุ้มค่าคุณจะจัดการได้แน่นอนและในวันนี้มันอาจจะเป็นวันที่คุณยังต้องเรียนรู้ยังต้องบุกเบิกยังต้องสู้ยังต้องสร้างนะคะแต่ขอให้คุณรู้ว่า ณวันนี้มันคือการลงทุนชีวิต วันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นกำไรล้วนๆและให้คุณได้เก็บเกี่ยวนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ความรักในช่วงนี้นะไม่เด่นจริงๆนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมพอจะมีเข้ามาให้ได้คุยกรุบกริบ แต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยแล้วจะเป็นยังไงจะพัฒนาไปไหมก็ยังนะคะ เพราะว่าด้วยตัวเราเองก็ยังไม่พร้อมด้วยในส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าตัวคุณในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาของการที่จะสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเนาะในการที่จะมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวลงทุนทำโน่นนี่นั่น ได้งานใหม่ทำธุรกิจใหม่หรือเพิ่งเรียนจบกำลังหางานหรืออะไรแบบนั้นกำลังหาทางของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้นะ อย่างที่บอกความรักไม่โดดเด่นไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าใครที่กำลังต่อสู้อยู่กับอุปสรรคเยอะในช่วงนี้รู้สึกเครียดรู้สึกท้อหมดกำลังใจไพ่บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยาก แต่วันหนึ่งเมื่อผลตอบแทนมันตอบแทนกลับมา คุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปหวัง พึ่งใครไม่ต้องไปตัดพ้อโชคชะตานะคะ เราอย่าไปคิดอะไรที่มันทำให้เราบั่นทอนกำลังใจนะคะ ขอให้รู้ว่าเรานะคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อ่ะมาถึงวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวกรกฎความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ขอดูหน่อย เหมือนคุณเริ่มสงสัยอยู่ในใจอ่ะ มันมีข้อสงสัยอยู่ในใจว่า เอ๊ะ คนคนนี้ที่เขาเคยบอกเราว่า เขาโสด ที่เขาเคยบอกเราว่าเขา นอนนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แบบอยากจะช่วยเหลือนะ เดี๋ยวจะให้ของ เดี๋ยวจะให้ตังเขามีฐานะนะ เขาโปรไฟล์ดีนะ เขานอนนี่นั่น เริ่มสงสัยละนะวันนี้มันเหมือนมีความสงสัยขึ้นในใจแล้วว่า เอ้ยที่เขาเคยพูดกับเราเนี่ยมันจริงหรือเปล่า เหมือนกับว่าคำพูดเหมือนคุณรู้สึกอะจากที่แอนรู้สึกจากไพ่และจากหน้าไพ่ที่แอนเห็นนะ เหมือนคุณรู้สึกว่าการกระทำของเขามันสวนทางกับคำพูดอะ บอกว่ามีตังแต่พฤติกรรมดูแปลกๆ หรือบอกว่าโสดแต่พฤติกรรมดูเหมือนไม่โสดอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เขา คนคนนี้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อะยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือ เป็นคนที่ดูเหมือนจะหนักไปทางขายฝันอะดูสร้างภาพ10เหรียญเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ ดูสวยงาม ดูเกินจริง ดูแบบอุ้ยสมบูรณ์แบบ perfect เหลือเกิน แต่มันเหมือนกับว่า มันเกินนะคะมันเกินจริงอะมันเกินกว่าที่เป็นจริงๆนะคะความจริงแล้วไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ถ้าบอกว่ารักเราไม่ได้รักขนาดนั้นหรอก ถ้าบอกว่า ฐานะดีอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ถ้าบอกว่าโสดไม่ได้โสดจริงๆหรอก อาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว ถึงไม่มีแฟนก็มีคนคุยอยู่ มีคนคบอยู่อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าคุยหลายคนอะไรแบบนั้นน่ะนะความรู้สึกที่เขามีต่อเราก็คือยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยนะคะ และสิ่งที่เขาบอกกับเราเนี่ยเป็นไปได้หารครึ่งนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรเยอะ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะเชื่อ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะรัก อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะรู้สึก ปล่อยไปก่อนนะคะ ดูไปก่อน เอาคุยเอาสนุก คุยเอาเฮฮา คุยเอาเพื่อน คุยเอาสังคมอะไรอย่างเงี้ยละกันนะคะ ถ้ายังรู้สึกว่าโอเค happy ที่จะคุยกับเขาก็คุย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติเนี่ยเดือนนี้เราช็อตจริงๆ อยากจะขอยืมตังค์อย่าเพิ่งให้นะคะเราอาจจะไม่ใช่ พ่อพระแม่พระขนาดนั้นนะไม่ต้องไปรีบร้อนไปช่วยเหลือ ถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยจิตใจที่อยากจะจริงจังกับเราอะไรขนาดนั้นนะดังนั้นถ้ามีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลก็พาตัวเองออกมาก่อนเด้อนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะสำหรับคนคุยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เขาพูดที่เขาสัญญา หรือว่าที่เขาบอกว่าจะทำให้โน่นนี่นั่นนะคะ ก็ หารครึ่งหน่อยละกันนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมดนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้โสดจริงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะมากแล้วมันทำให้อารมณ์มันแปรปรวนนะคะ ทำให้บางทีเวลาเราพูดเนี่ยจากเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ใช่คนเอาแต่ใจหรือไม่ใช่คนโผงผางหรือไม่ใช่คนเจ้าอารมณ์แต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่อะไรหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเนาะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหนี้สินหรือใดๆนะคะบางคนมีปัญหาเรื่องเรียนออนไลน์งานเยอะเหลือเกินโมโหใส่แฟนไม่รู้ตัวทั้งๆที่เมื่อก่อนเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะเราเป็นคนใจดีเราเป็นคนน่ารักกว่านี้เราเป็นคนโอเคกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางที เราอาจจะต้อง ระวังนะคะระวังในเรื่องอารมณ์ส่วนตัวของเรานิดนึงว่าเราอาจจะเห็นแฟนเป็นสนามอารมณ์อะนะคะแล้วมันทำให้ปัญหาบางอย่างมันเกิดขึ้นได้ว่าเขาเองก็เริ่มไม่มั่นใจว่าควรจะยังไงต่อควรจะคุยกับเราไหมบางทีเห็นเราปั้นปึ่งกลับมาควรจะถามเราไหมหรือควรจะปล่อยให้เราอยู่เงียบๆคนเดียวตัวเขาเองก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เราเองก็ดูพร้อมจะระเบิดตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ห่างเหินแล้วก็ไม่อยากจะเข้าใกล้กันคือเขาเห็นคุณ สมมุติว่าแฟนเราเห็นเรากลับมาอย่างเงี้ยเนาะหน้าบูดหน้าบึ้งมาเลยเขาก็ไม่อยากจะแบบ วันนั้นตัวเขาก็อาจจะแย่เหมือนกัน โดนหัวหน้าด่ามาเหมือนกันแบบเนี้ยแล้วเรากลับบ้านปุ๊บเราเป็นแบบนี้อีกเขาก็อาจจะรู้สึกแย่หรือถ้าไพ่สลับกันเขาทำให้คุณรู้สึกแบบนี้คือกลับมาถึงปุ๊บเขานั่งปั้นปึงไม่พูดไม่จาวางของกระแทกกระทันไม่รู้ไปอารมณ์เสียอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วเขาก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีไปด้วยเพราะฉะนั้น คนมีคู่ชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะมันช่วงที่อารมณ์ต่างคนต่างแรงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำได้นะคะถ้าทำได้ไพ่แนะนำว่าอย่าเพิ่งปะทะนะคะอย่าเพิ่งไปปะทะก่อนจะพูดอะไรคิดก่อนก่อนจะทำอะไรคิดก่อนทั้งเขาและเราเอ้ยพูดดีไหมวะ ช่างเถอะไม่พูดดีกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะบางทีเราโมโหเราอยากจะว่าเขาแรงๆเจ็บๆสักทีนึงอ่ะโอ้ไม่เป็นไรไม่พูดดีกว่าเงียบไปซะก็จบเดี๋ยววันนึงนะคะเมื่อความเหตุผลมันกลับมานะคะเหตุผลมันกลับมามันก็จะได้ คิดมันก็จะได้เข้าใจเองว่า เราไม่น่าทำตัวแบบนั้นหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าต่างคนต่างกลับมาอยู่ในสภาวะปกติหรืออารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยค่อยมานั่งคุยกันว่าเนี่ยงานมีปัญหาหรือเปล่าช่วงนี้เรียนหนักหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่านะคะทำไมช่วงนี้ดูหงุดหงิดจังเลยอะไรแบบเนี้ยคุยกันดีๆนะคะปัญหาไม่ได้มีอะไรคู่นี้ไม่ได้มีมือที่3นะโอเคครบแล้วทั้ง3สถานะชาวกรกฎเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ